กากหมูนะคะ กากหมูวันนี้ ทำกากหมูค่ะ หน้าไม่พังนะคะ รุ่นนี้สวยงามอร่ามตากรอบพองดีค่ะ เหลืองดีมาก เอากรอบๆ สาวเพชรบูรณ์ทำเอง ทำเองกินเองนักเลงพอนะคะ ก็ทำเป็นเกือบจะหมดทุกอย่างแล้ว ตั้งแต่มาอยู่เมืองนอก 20 ปี ทำประกาศนียบัตรให้ตัวเอง ลูกชิ้น ไส้กรอก หมูกระจก นี่ โอ้ อันนี้ยังไม่นั่นดี อันนี้มันไม่แห้งดีเห็นไหมเนี่ย มันจะด้าน แต่ว่ามันก็กรอบเนาะ เอาให้มันกรอบๆไว้ ถ้าไม่กรอบแล้วเดี๋ยวมันจะเหนียวทีหลัง ทำเองกินเองนักเลงพอ สาวเพชรบูรณ์สู้ตายอยู่แล้วค่ะ นี่เห็นไหม สวยงามเนาะ ดูสิคะ อันนี้หมูกระจกนะคะ หมูกระจกแล้วอันนี้ก็คือ อันนี้ก็ไส้กรอก หมูกระจก แคบหมู ค่ะ นี่ เป็นคนที่ชอบทำไปเรื่อยๆ เป็นคนไม่ชอบอยู่เฉย ว่างไม่ได้ค่ะ เป็นหาอะไรมาทำ อุ๊บ อัดยากเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ เมื่อกี้นี่ใส่เยอะไปนิดนึง ใส่แค่นี้พอ ทอดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องใจร้อน ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมันจะแตกใส่หน้านะคะ <laughs> ระวังมันจิแตกใส่หน้า เบิ่งเด้อนี่ ตากแดดไว้ 3 วันค่ะ พอดีมีช่วงมีแดดพอดีเมื่อกี้เนี่ย 3 วันเลยตากแดด แล้วก็เอามาอบในเตาอบอีก 2-3 ชั่วโมงได้ อบรีดให้น้ำมันมันนั่น นี่มันแตก ไอ้ตาก 3 วันนี่ยังไม่แห้งดีเลยเห็นไหม เสียงแป๊ะๆนี่คือมันยังไม่แห้งเห็นไหม ถ้าแห้งดีนี่มันจะฟู่เลย อันนี้ยังตากไม่ได้นะเนี่ย ดูสิ มันยังแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะอยู่ระวังหน้าเราแค่นั้นแหละ โอเคค่ะ แคบหมูเนาะ แคบหมูสวยงามอร่ามตาค่ะ